ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าเองอะอยากกินของที่มันแบบแซ่บๆเปรี้ยวๆนะคะฟ้าก็เลยไปซื้อน้องคนนี้มาค่ะทุกคนอันนี้ฟ้าไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรเรียกว่าสมอหรือว่าเรียกมะขามป้อมนั่นเองนะคะเพราะว่าลูกที่ฟ้าเคยกินก็จะเป็นลูกแบบเฮ้ยเล็กๆแบบนี้เลยแต่นี่คือลูกแบบใหญ่ ใหญ่มากด้วยใหญ่แบบใหญ่มาก
อันไหนคือสมออันไหนคือมะขามป้อมไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอันไหนคือเรียกอะไรแต่ว่า
รสชาติเขาคือก็จะคล้ายๆกันนั่นเองนะคะเอาล่ะทุกคนฟ้ามีน้องคนนี้แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีเครื่องจิ้มเลยซึ่งเครื่องจิ้มในวันนี้นะคะฟ้าจะทำเป็น
กะปิหวานค่ะทุกคน
บอกได้เลยว่าเป็นกะปิหวานสไตล์ที่แบบบ้านๆทำง่ายๆนะคะอย่ารอช้าทุกคนเราไปเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ ซึ่งวัตถุดิบของเราก็มีอันน่ารักอันน้อยนิดเพราะว่าเราทำง่ายมากๆเลยนะคะแน่นอนเลยค่ะกะปิหวานเราก็จะขาดกะปิไม่ได้เลยนะคะอันนี้คือเป็นกะปิเคยเป็นกะปิกุ้งแท้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ปะซึ่งอันนี้ฟ้าได้มาจากชลบุรีนะคะต่อไปก็คือน้ำตาลปี๊บค่ะทุกคนน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บอะไรก็ได้ต่างๆนานาก็คือใช้ได้หมดนะคะนี่เลยที่บ้านก็มีเหลือเท่านี้นะจ๊ะก็จะใช้เท่าที่มีนะคะต่อไปก็จะเป็นพริกค่ะทุกคนนี่คือพริกสดนั่นคือพริกป่นนะคะคือฟ้าจะใส่ผสมปนเปกันนะคะทุกคนเพราะแบบให้มันมีความแบบซับซ่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ปะและที่สำคัญคือกะปิหวานนะคะเราจะขาดน้องคนนี้ไม่ได้เลยก็คือน้องหอมแดงนะคะหอมแดงนี้คือฟ้าหั่นซอยมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่า
คือที่บ้านนะคะก็มีหอมแดงไม่แค่กี่หัวเท่านั้นเองรู้ใช่ปะฟ้าก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ต้องประหยัดปะ ใช้ซอยอย่างประหยัดทุกคนมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะคะเสียดายมากนี่คือหัวใจสำคัญเลยที่ความแบบอร่อยนะจ๊ะ
อย่างสุดท้ายหรือไม่ท้ายสุดก็คือน้องกุ้งแห้งเยอรมันนั่นเองนะคะก็จะเป็นน้องกุ้งแห้งเป็นตัวแบบนี้เลยคือตัวใหญ่มากฟ้าไม่รู้ว่ากะปิหวานเขาใส่ชูรสกันหรือเปล่าแต่ว่าฟ้าจะใส่เพื่อความอูมามินะคะเอาทุกคนเรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะเราก็ต้องเตรียมถ้วยนะคะแล้วก็ช้อนเนาะวางไปเลยค่ะเราก็จะใส่น้ำตาลก่อนเลยเนาะ น้ำตาลเป็นน้ำตาลปี๊บนะจ๊ะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน คำว่าอัตราส่วนมันไม่มีอยู่จริงอะทุกคนฟ้าไม่มีอัตราส่วนเลยต่อไปใส่กะปิกันนะคะกะปิค่ะจะใส่กะปิเป็นกระปุกเล็กก่อนละกันเนาะจะได้หมดเป็นกระปุกกระปุกไปนะคะ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย เสร็จปุ๊บฟ้าจะใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงนะคะ น้ำเปล่าแล้วเราก็ทำการบดบดบี้บี้ค่ะบดบดบี้บี้ให้ทุกอย่างมันเข้ากันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ทำได้ประมาณนึงแล้วนะคะอาจจะแบบยังไม่ได้เนียนกันขนาดนั้นนะคะทุกคนฟ้าก็จะลองชิมดูก่อนนะคะ ต้องใส่กะปิอีก เดี๋ยวฟ้าจะบดลงในชามก่อนนะคะให้มันแบบคนง่ายขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็พอบดในชามเสร็จปุ๊บนะคะเดี๋ยวฟ้าก็จะใส่ในกระทะเนาะให้มันได้ประมาณนึงก่อนนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนมันก็ได้ประมาณนึงแล้วนะคะเดี๋ยวฟ้าจะเทใส่ไปในหม้อนะคะแล้วก็ไปคนในหม้อกันต่อจ้า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็เทใส่ในหม้อแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวฟ้าจะลงเตาแบบนี้เลยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมาคนกันในเตาต่อนะคะ เราก็จะเปิดไฟประมาณกลางๆนะคะแล้วก็คนให้ละลายก่อนเลยมันยังมีน้ำตาลที่ยังไม่ได้ทำการละลายนะคะกะปิยังละลายไม่สุดยังละลายไม่เสร็จอะไรประมาณนี้ทุกคนเข้าใจใช่ปะเราก็ทำการคนในเตานี้เลยค่ะที่ฟ้าเอามาลงเตาเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องเขาจะได้แบบ อยู่ได้นานเก็บได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะเหนียวหนึบหนับมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคทุกคนฟ้าคนไปสักพักหนึ่งนะคะน้องก็จะมีความแบบผุดๆแบบนี้เลยนะทุกคนในระหว่างที่ผุดๆอยู่นะคะฟ้าจะใส่ชูรสไป อย่างนี้เลยประมาณนี้เลยนะคะแล้วคนให้ละลาย แบบนี้จ้ะ คนไป อันนี้ฟ้าเปิดไฟเบาสุดแล้วนะคะตอนแรกเปิดไฟกลางตอนนี้รู้สึกว่ามันแรงไปนะจะเปิดไฟเบาสุดเลยพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะใส่หอมแดงหอมแดงจ้าใส่ลงไปโลดคนให้เข้ากันพริกสดกับพริกแห้งนะคะฟ้าก็จะใส่พริกสดลงไป พริกแห้งลงไป น้องก็จะตามแบบนี้เลยนะจ๊ะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะคนให้เข้ากันเลยนะคะเสร็จแล้วฟ้าก็จะใส่กุ้งแห้งเยอรมันลงไป จริงๆคือกุ้งแห้งธรรมดาแหละทุกคนแต่ว่าเพื่อความปังเราก็ใส่เป็นกุ้งแห้งเยอรมัน <laughs> กุ้งแห้งเราเป็นกุ้งแห้งเนื้อนะจ๊ะแบบเวลาเคี้ยวมันจะมีความแบบหนึบหนับมากๆใส่เครื่องครบเสร็จแล้วหน้าตาเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวฟ้าจะทำการเปิดไฟอีกนิดนึง เวลาเราคนเนี่ยมันจะได้เคี่ยวมากยิ่งขึ้นเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็น่าจะไหม้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเล่นอะไรอยู่เนี่ยคือในจังหวะเนี่ยทุกคนฟ้าก็จะคนให้น้องเขามีความแบบเหนียวหนึบหนับนะให้น้องมีความเหนียวขึ้นประเด็นคือเสี่ยวไหม้มาก
ฟ้าไม่รู้ว่ามันเหนียวได้ที่ยังนะ มันมีความแบบอย่างนี้อยู่เลยทุกคนดูดิ
แต่คือกลิ่นคือได้แล้วนะ อร่อยเดี๋ยวฟ้าจะปิดเตาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะให้ทุกอย่างมันแบบ คงที่แล้วก็เซ็ตตัวนะรอน้องเย็นตัวก็น่าจะเหนียวขึ้นหน่อยนึงเนาะบอกได้เลยว่ากลิ่นกะปิคือรันจวนใจเรามากเลยนะคะอยากจะจิ้มเลยแต่ว่าก็แบบยังจิ้มไม่ได้เพราะมันร้อนแรงมากค่ะทุกคน โอเคทุกคนในจังหวะนี้นะคะเดี๋ยวฟ้าก็ต้องรอน้องเขาให้แบบเย็นตัวซะหน่อย ในจังหวะที่เรารอน้องเย็นตัวนะคะเดี๋ยวฟ้าก็ต้องเคลียร์ของที่ฟ้าทำการออกมาทำนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะล้างคนนี้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จะหั่นเพราะว่ากัดไม่ได้กัดไม่ห้องจริงคือเพิ่งเปลี่ยนยางมา ปวดฟันมากแต่ก็อยากกินนะคะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ได้ทำการเทใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน กลิ่นหอมมากค่ะก็คือส่วนที่เหลือก็จะใส่ในกระปุกแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแช่เย็นสามารถเก็บไว้กินได้อีกนะคะเนี่ยคือแบ่งใส่ถ้วยแล้วบอกได้เลยว่าน่ารับทานมากนะคะเอาล่ะทุกคนฟ้าก็ทำการล้างแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวฟ้าก็จะทำการจ้วงเลยค่ะทุกคนจ้วงเลย1 2 3จ้วงค่ะ ทุกคนดูนี่ดิ อุ้ย เนื้อเอ้ยก็แบบดีมากจริง ทำลายสอ ดีมาก เครื่องเน้นๆ ดี กะปิหอมมากอ่ะ ก็ไอ้ข้อ สุดยอดสุดยอด มันสะใจตรงนี้ค่ะทุกคนคือเราตักกับเครื่องเยอะมาก พอเราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งอะทุกคนตัวกะปิหวานนะมันก็จะมีความแบบหนืดขึ้นนะเวลาเราเอาผลไม้จิ้มลงไปในนี้นะคะ เนื้อน้ำจิ้มก็จะแบบว่าติดกับผลไม้ไง เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฝากก็กินให้ดูคร่าวๆแหละทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินแบบจริงจังแล้วนะเอาล่ะทุกคนบอกได้เลยว่ากะปิหวานที่ฟามาทำในวันนี้นะคะเป็นสูตรที่แบบว่าทำง่ายนะคะแล้วก็แบบแป๊บเดียวก็คือเสร็จเนาะก็คือแบบได้กินสมใจอยากเราเลยนะคะกะปิคือหอมมากก็ถ้าใครอยากลองทำกินดูก็สามารถลองทำตามกันได้นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ฟ้าด้วยนะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะนะคะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊าย สวัสดีค่ะ